สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะควายแม่สูงร้อยสี่สิบสามทองสร้างอุดร กับลูกสาวล้านหาแสนปิดไปแล้วนะครับเด้อปิดไปทางจังหวัด อุดรธานีนะครับเนาะไปทางจังหวัดอุดร โตแม่ทองสร้างอุดรปิดไปทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ้งมานี่ผมมาเปิดแบงควายหนุ่มรอนะครับพี่น้องมานี่ครับแม่ทองแม่หนึ่งนะครับเนาะ เบิ้งครับเบิ้งความงามของ ความรอกันครับป๊าดมาเลยครับพี่น้องเอ้ยความรอบ่ต้องเว้าถึงครับตัวนี้ครับ นี่แหละครับ งามมองรอบตัวชัดๆก่อนนะครับเนาะ พี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะไปคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ รอครับหน้าตาดีครับเบื้องการยืนเลยครับพี่น้องผมสิเอาไปงานประกวดอยู่ครับถ้าบ่ได้ขาย เบื้องนะครับหลังปลาบูข้อปลาขิงบ่พี่น้อง เอาสวัสดีให้พิมพ์มานี่ได้ยังมาเนาะให้พิมพ์มานี่
สวัสดีค่ะ ได้ควายผูรอๆมากฝากพี่ฝากน้องค่ะ
ได้ควายผู้รอๆมาฝากพี่น้องเนาะเป็นลูกพอได้เนาะครับ
ลูกพอท่องใบค่ะ
ลูกพอตั้งใบนี่เนาะครับเอกสารครบเด้อครับพี่น้องเด้อ
ใบหลอดครบค่ะ
ลูกพอเจ้าทองใบนะครับพี่ครับพอเป็นเป็นโตสินะครับพี่น้องหนาคือกันก็พอป่ะครับพี่น้องมึงเนี่ยครับ ลูกไส้เจ้าทองใบคาโตสามล้านหานะครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าทองใบนะครับ ใบหลอดครบด้วยครับเนาะ นี่ครับใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง ควายอายุ ยี่สิบสองเดือนครับพี่น้องฟันน้ำนมน้องให้พิมพ์เนาะ
แมนค่ะข้างน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนมนะครับสูงเท่าไหร่น้องให้พิมพ์นี่
สูงร้อยสี่สิบหกค่ะ
สูงร้อยสี่สิบหกนะครับพี่น้อง นี่นะครับควาย หอยพิมพ์มาเปิดควายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
โอ้สุดจัดประหลัดบอกว่าครับพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งเล็บด้วยครับพี่น้องเล็บม่นบะเลนบาทว่าครับเบิ้งเนี่ยครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ถุงเข่าสีขากำไรสีขาเนาะครับเบิ้งเล็บหนาเล็บดังนะป๊าดเบิ้งนะครับ แข้งขาใหญ่บ่ครับพี่น้องเบิ้งครับ ลูกไส้เจ้าท่องใบนะครับเนาะ เผาใหญ่อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนนะครับเนาะตาแต้มแก้มจำเนาะให้พิมพ์เนาะ
แมนค่ะ ตากระแต้มแก้มกระจ้ำค่ะ
เอ
ปากใหญ่ๆค่ะ พี่น้องหน้าตางามค่ะควายผู้ตัวเนี้ย
โอ้หนามวยมวยเลยครับเบิ้งครับครับเบิ้งหนาครับ
เบิ้งเขาโลดค่ะนี่เขาใหญ่ๆค่ะ
เขาเงี้ยครับเงาเขาเงี้ยครับหลังปลาบูข้อบะขิงครับพี่น้อง ควายสูงร้อยสี่สิบหกบวกบ่ครับเป็นบ่
แมนค่ะ สูงร้อยสี่สิบหกบวกค่ะ
นงควมงามครับ ไผที่กำลังมองหา ควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับนี่นะครับเอาไปคุ้มฝูงนะครับเนาะเอาไปเป็นพอพันธุ์น้ำบานแก้ไปผสมพันธุ์กันนะครับเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าแก้ไปผสมพันธุ์ครับ นี่นะครับเบิ้งเงาหางเงี้ยบ่พี่น้องเบิ้งครับ ยืนงามครับเบิ้งครับโอ้ยหอยพิมพ์ไปเด็กของเงี้ยของงามมากครับไทยบักสมโอตัดดอกหอยพิมพ์เนาะ
แมนค่ะท่าใหญ่ๆค่ะ
โอ้ไข่หำเพียงกันละงางนะครับไข่หำดีนะครับตัวนี้ครับเป็นตาเสื่องดีอยู่พี่น้องเอ้ย สื่อไปเสื่องบ่ผิดหวังหรอกครับ กล้วยอายุยี่สิบสองเดือนเนาะครับฟันน้ำนมเนาะให้พิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ ฟันน้ำนมค่ะ
นี่กล้วยฟันน้ำนมเนาะครับเนาะนี่เอาบาดนีห้อย
ปากหนาใหญ่ๆค่ะ
ห้อยพิมพ์เปิดไปร้านไปไหนเนาะครับห้อยพิมพ์มาเนี่ย
เปิดไว้บ่หลายค่ะ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ค่ะ มาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ เปิดไว้ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ค่ะ
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองเลยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บาดนี้ผู้สนจิตสนใจอยากเข้ามาชมตัวจริงมาชมไหนเนาะครับห้อยพิมพ์มาเนี่ย
อ่า บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอาครับผมสิย้ำอีกทีหนึงนะครับเด้อกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ ควายกะเชื่องเด้อค่ะ
โอ้บางพี่น้องเอ้ยกล้วยเอิกหนาวเผาเงี้ยครับบางเนี่ย
เลี้ยงง่ายกินเก่งค่ะ
สำหรับผู้กำลังมองหาพอพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะราคานี่ผมก็ว่าบ่แพงนี่ครับพี่น้องลูกไส้เจ้าท่องใบนะครับเนาะใบหลอดครบเอกสารครบแล้วครับเนาะ นี่แหละครับ ของเงียบงามครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาห้อยพิมพ์ขอเบอร์โทรให้เพิ่นนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เก้าศูนย์สองแปด
เก้าศูนย์สองแปดนะครับเนาะ
จ้า
หรือสนจิตสนใจ ติดตามได้ที่ Facebook นะครับเด้อก๊อปควายงามร้อยเอ็ดนะครับหรือก๊อปสอตำลึงทองฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับติดตามช่องทางเลยนะครับเนาะ ผู้ที่อยากได้ควายไปคุ้มฝูง อยากได้พอพันธุ์ไปแก้ไปสมน้ำบานนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับนี่ครับ ผมว่าควายตัวนี้ไปผสมน้ำบานบ่อายคนหรอพี่น้องหน้าตาล่อครับ เอิกหนาบ่เผางี้ไงเด้อครับเด้อนี่แหละครับ
ข้อกันใหญ่ๆตันๆค่ะพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ข้อไงครับตัวนี้ แก้ไปผสมน้ำบานครับเอาไปผสมคุ้มฝูงผู้มีฟาร์มกล้วยครับอยากได้กล้วยไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ่งเอาจูงยางไปทางไหนเพิ่นมาในห้อยพี่มาบ่นี่ครับ กล้วยตัวนี้อายุยี่สิบสองเดือนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฟันน้ำนมว่าลวนนะพี่น้องเด้อภาษาบ้านเฮากับแฉวว่าลวนจะคูหรอครับ ถ่ายดีๆเลยครับบังครับ หางเง่าเหยียบลากดินเลยครับพี่น้องมึงหางครับ ลำโตนี่ไม่ต้องบอกถึงเลยครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งครับชัดเจนครับอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนครับกล้วยตัวนี้ครับ เบิ้งเงาข้อนะพี่น้องเอ้ยเบิ้งครับเงาข้องี้ครับพี่น้องมึงครับ ฝ่ามือผมผมบ่ไก่นะครับผมเงาเขาครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับ เอามานี่ไปเบิ้งแม่ทองต่อนะครับเนาะหอยพิมพ์เนาะ
จ้า
เอาครับบัดนี้มาเบิ้งแม่ทองของหอยพิมพ์นะครับเนาะ กล้วยแม่นี่โอ้พี่น้องเอ้ยความสูงบ่ต้องเว้าถึงครับ ความหนาก็บ่ต้องเว้าถึงนะครับนี่ครับสุดจัดประหลัดบอกครับหอยพิมพ์เด็กกล้วยแม่ทองมานะครับเนาะ
แม่นค่ะ ใหญ่จนบังห้วยมิดละค่ะตอน
โอ้อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนป่ะครับพี่น้องมื้อนี้ครับเอาทองก็พอได้เนาะหอยพิมพ์นี่ครับ
ตากระแจ้ง ท้องก็พอเพชรลำโขงได้สามเดือนแล้วค่ะ
ทองก็พอเพชรลำโพงในสามเดือนเนาะครับเนาะรับประกันทองรับประกันตำนี้นะครับเนาะ
รับประกันทุกอย่างค่ะ ทั้งท้องทั้งตำหนิค่ะ
นี่ครับเจ้าเพชรลำโขงจากบิ๊กไอฟาร์มนะครับพี่น้องคาโตเจ็ดล้านบาทนะครับพี่น้องนี่ครับ โตในทองทองครับพอเจ้าเพชรลำโขงนะครับเนาะ
แม่น
ใบหลอดครบนะครับเอกสารครบเนาะพี่หอยพิมพ์เนาะ
จ้า
นี่ครับเมืองเอกสารครับนี่ครับชัดเจนครับ โอ้ควายสูงเท่าไหร่เนาะหอยพิมพ์นี่ครับ
ควายสูงร้อยสี่สิบหกบวกค่ะพี่น้อง
ควายสูงร้อยสี่สิบหกบวกเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
ลูกตัวใดในท้องครับนี่หอยพิมพ์
ลูกตัวที่สามในท้องค่ะ
โอ้กำลังสดๆเลยครับลูกตัวที่สามในท้องนะครับเนาะ
แมนค่ะ
นี่แหละครับควายสูงร้อยสี่สิบหกบวกนะครับหอยพิมพ์มา มาเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเกษตรกรเนาะหอยพิมพ์เนาะป๊าดบ่งความงามนะพี่น้องเอ้ยหลังปลาบูข้อปลาเข็งบ่ครับพี่น้องเมืองหางครับเมืองเงาหางครับวันนี้ หางงามบ่ครับ พี่น้องเอ้ยของใหญ่ๆมากนะครับหอยพิมพ์มาเปิดในราคาเกษตรกรนะครับเนาะ เบิ่งรอบตัวชัดนะพี่น้องยืนงามบ่ครับพวกนี้ครับควายนิสัยดีเนาะหอยพิมพ์เนาะ
เชื่องค่ะนิสัยดีค่ะควายกับล่ำโตเง่าไงนะคะพี่น้อง ลำตัวเง่า
ยืนงามงามครับพี่น้องเนี่ยมึง
งามค่ะ
มึงนะครับควายงามบ่ครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบหกเนาะหอยพิมพ์เนาะ
จ้าสูงร้อยสี่หกค่ะ
ท้องกับ พอ
เห็ดลำโขงค่ะ
เพชรลำโขงครับได้สามเดือนนะครับหอยพิมพ์เนาะ
จ้า
อ่าเอาหอยพิมพ์มีที่เด็ดเพิ่นว่าครับบอกเพิ่นแน่ช่วยเด็ดอ่ะ
พี่เด็ด
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ตากระแต้มค่ะพี่น้องเบื้องบ้างตารถค่ะหาร้อยกิโลค่ะ
ตากระแต้ม เบื้องบางตานะพี่น้องห้าร้อยกิโลนะครับเนาะข้อสามอ่องผูกบ่เล็บแข้งขาไงนะครับเนาะ
ค่ะ แข้งขาใหญ่เล็บสวยค่ะพี่น้อง
เอาวันนี้มาฟังมาพี่น้องผมจะฟังในพี่น้องพิมพ์เปิดไปไลฟ์ในนอกครับนี่ครับ
เปิดไว้ราคาเกษตรกรคือเก่าค่ะหนึ่งแสนห้าพันบาทราคาต่อรองได้จ้า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ
จ้า
โอ้ที่เด็ดเลยครับพี่น้องเอ้ยหอยพิมพ์เปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ โอ้หอยพิมพ์ไปได้ของไงนะครับมันลินของไงครับหอยพิมพ์ลินของไงครับเบื้องนี้ครับมุมความงามเลยครับพี่น้องเอ้ยยาวปานจรวดน้ำบ่ครับ ถ่ายบอกสมโอตัดบ่ครับพี่น้องเปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ สุดจัดประหลัดบอกว่าพี่น้อง ผู้ที่กำลังมองหาคุ้ยแม่บอกเขาคอกนะครับเนาะท้องก็พอเจ้าเพชรลำโขงได้สามเดือนเนาะครับเนาะ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะหอยพิมพ์เนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยค่ะรับประกันท้องค่ะรับประกันตำนี้จ้า
รับประกันทองรับประกันตำนี้แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิพาไปขอเบอร์โทรทีมไทยนะครับเรื่องยางมองรอบตัวจะชัดเจนนี่ก็ครับพี่น้อง ยางมองคมงามมองนั่งครับบนไทยนะครับไทยบอกสมโอตัดเลยครับพี่น้อง เอามานี่หอยพิมพ์ขอเบอร์โทรหน่อยหอยพิมพ์มาเนี่ย
ค่ะควายตัวนี้นะคะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกท้องกับพอเพชรลำโขงได้สามเดือนนะคะ อ่าเปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคาต่อรองได้ค่ะแล้วก็เบอร์โทรนะคะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เก้าศูนย์สองแปด
เก้าศูนย์สองแปดนะครับเนาะ
จ้าหอยพิมพ์ค่ะโทรมาได้ค่ะราคากับต่อรองได้ค่ะ
หอยพิมพ์นะครับเนาะ เอาพี่น้องเมืองความงามครับสูงร้อยสี่สิบหกบวกนะครับเปิดไป หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ
จ้า
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองผมนะครับเด้อผู้เด็กเด็กคุ้ยไปเลี้ยงหาแม่บอกเขาฟาร์มนะครับเนาะเบิ่งความหนาความอ่างหรอครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเล็บนะครับพี่น้องเล็บงามนะครับเนาะเล็บงามม้วนเป็นเหรียญบาทนะครับพี่น้องเล็บถุงเท้าสีขานมสีเต่าเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ แข้งขาใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย คุ้ย ตะกี้ผมก็ว่ามันราคานี่มันหาบ่ได้ครับพี่น้องราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ โอ้สุดจัดประหลัดบอกดีครับตัวนี้ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะครับพลอยพิมพ์มามาขายนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊า
อยากได้ของสวยๆ งามๆ มาแบ่งปันพี่น้องล่ะค่ะ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาถามได้เด้อค่ะเด้อ
โทรเข้ามาสอบถามมันนะครับเด้อพี่น้องเด้อกล้วยราคา แสนต้นๆนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบหกทองรับประกันทองตั้งหากนะครับทองก็พอดังนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย สุดจัดบ่ครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง ก๊อบควายงามร้อยเอ็ดนั่นเด้อครับพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายแม่งามๆแม่ลูก แม่สาว แม่ทองสวยๆในราคาเกษตรกรมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับเนาะผู้เปิดฟาร์มใหม่อยากได้ควายไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาสอบถามหอยพิมพ์เลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ